ปารีส ฮิลตันดาราสาวไฮโซชื่อดังของฮอลลีวูดวัย 26 ปีถึงกับหลั่งน้ำตาเมื่อวานนี้ค่ะ เมื่อผู้พิพากษาศาลสูงเขตลอสแองเจลิสตัดสินให้จำคุกเธอเป็นเวลา 45 วัน ฐานละเมิดทัณฑ์บนจากความผิดเมาแล้วขับ และสั่งให้เธอไปรายงานตัวต่อทัณฑสถานหญิงลินวูดในวันที่ 5 มิถุนายน เพื่อเข้ารับโทษจำคุก หากยังฝ่าฝืนจะเจอโทษจำคุก 90 วัน โดยระหว่างจำคุก เธอจะได้รับการปฏิบัติเช่นนักโทษอื่น ๆ และไม่อนุญาตให้เธอออกมาทำงานใด ๆผู้พิพากษาไม่รับฟังคำอ้างของฮิลตันค่ะที่บอกว่าไม่รู้ว่าการขับขี่รถยนต์ ในขณะที่ใบอนุญาตขับขี่ของเธอถูกระงับเป็นการฝ่าฝืนกฎหมาย ขณะที่เจ้าตัวซึ่งเดินทางมาที่ศาลพร้อมกับริกและแคทที่ฮิลตันบิดาและมารดาของเธอสายไป 10 นาที บอกกับผู้พิพากษาว่าเธอเสียใจและต่อไปจะปฏิบัติตามทุกเรื่อง ในคำฟ้องของอัยการระบุว่าฮิลตันซึ่งถูกจับข้อหาเมาแล้วขับในย่านฮอลลีวูดเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้ว ได้ฝ่าฝืนคำสั่งทัณฑ์บนเป็นเวลา 36 เดือนของศาลโดยถูกตำรวจจับเมื่อเดือนมกราคม จากการขับขี่โดยที่ใบอนุญาตขับขี่ถูกระงับ และเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ก็ถูกจับอีกครั้ง
Many, many, many years,
และถูกตั้งข้อหาละเมิดทัณฑ์บน
I am shocked and disappointed
หลังตำรวจพบเธอขับรถเร็ว นอกจากนี้เธอยังไม่เข้ารับ การอบรม
sentence imposed by the judge.
เกี่ยวกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตามคำสั่งศาลอีกด้วยค่ะ